อยากปลูกผมต้องทำยังไงบ้างในหลาย ๆ คนที่มีปัญหาเรื่องของผมด้านหน้าเนี่ยครับร่นขึ้นไปเรื่อย ๆ จนมีปัญหาหน้าผากกว้างหรือว่าเว้าเอ็มกลางศีรษะที่มีปัญหาผมบางเนี่ยนะครับข้อแรกเลยที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือปรึกษาแพทย์นะครับอาจจะต้องหาข้อมูลก่อนนะครับอยากจะปรึกษาแพทย์ท่านไหนปลูกผมกับท่านไหนท่านไหนที่ท่านไว้ใจได้นะครับหลังจากที่ปรึกษาแพทย์แล้วเนี่ยเราอาจจะต้องทำการตรวจประเมินว่าพื้นที่เรากว้างมากน้อยแค่ไหนควรจะต้องรักษาด้วยวิธีไหนต้องใช้กราฟผมประมาณเท่าไหร่ประเมินแนวทางการรักษาต่อเนื่องด้วยว่าจะต้องรักษาผมของเดิมเนี่ยที่เรามีปัญหาผมร่วงเนี่ยต้องรักษายังไงนะครับวางแนวทางการรักษากันในระยะยาวนะครับแจ้งแพทย์ของท่านด้วยนะครับว่ามีโรคประจำตัวอะไรบ้างนะครับยาหรืออาหารเสริมที่ใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยครับมีอะไรบ้างนะครับจะได้ประเมินเรื่องของการงดยาถูกนะการแพ้ยานะครับว่ามีการแพ้ยาตัวไหนบ้างนะครับหรือแพ้อาหารอะไรบ้างนะครับอีกข้อหนึ่งคือแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับอาจจะต้องงดก่อนแล้วก็หลังปลูกผมเนี่ย3วันสำหรับในวันที่มาปลูกผมนะครับให้งดทานชากาแฟมาทานอาหารมาให้เรียบร้อยเลยยาโรคประจำตัวที่คุณหมอเขาไม่ได้งดนะครับทานมาต่อเนื่องได้เลยให้ใส่เสื้อติดกระดุมมาให้เรียบร้อยนะครับถ้าเกิดเราเป็นเสื้อยืดเนี่ยเวลาที่เราถอดเสื้อใส่เสื้อมีความเสี่ยงที่กราฟผมจะหลุดได้สระผมและทำให้แห้งก่อนที่จะมานะครับเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับหาคนที่นั่งมาด้วยและขับรถกลับให้ได้จะยิ่งดีนะครับ